เบิ่งงัวแม่ลูกครับ แม่ลูก ลูกแม่ครับ แม่ผสมไปละ
ยังครับ ยัง ขึ้นสองรอบแล้วครับ
ลูกไผลูกมันน่ะ
ผมก็บ่ได้เบิ่งใบครับ
ลูกงามหมดนี่ สูง 140 เท่าไหร่นี่ ขาเก็บคือมันจังไดนี่ คือเก็บบ่ คือมันเจ็บขี้หินซื่อ
น่าจะเป็นขี้หินนะครับ
เปิดมาใส่ลูก
เปิดไป 38,000 ครับ
38,000 38,000 สูง 140 กว่า เหยียบหินอย่างเงี้ย สวยจก สวยจกขึ้น ลูกงาม 30,000 เท่าไหร่ก่อน
38,000 ครับ
ต่อรองได้คือเก่า มาจากไสลูกชาย
เขลภูมิครับ
แยกบ่คันแยก
นั่นแหละแยกครับ
บ่จากแยกเนาะ เอาฝากเบอร์ครับพี่น้องจะได้
093
ว่าไป
375 3078 ครับ
ห้อยหยังลูก
ความครับ
อ้าว มันมาแล้วลูกเด้อ นี่ไผมักนำครับ โทรตามเบอร์นั่นล่ะ แม่ลูก ลูกแม่